ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามนะที่หมู่เหล่าจิตยานทั้งหลายที่ตกค้างอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะเหล่าไพร่พลทหารหาญทั้งหลายเหล่าชาวบ้านนะประชาชนคนหมู่มากทั้งหมดทั้งสิ้นแม่ทัพนายกองเสนาอำมาตย์นะหรือทหารคู่ใจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ตามนะกรรมใดๆก็ตามนะที่เคยมีต่อกันและกันมาด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายในการเข่นฆ่าประหัตประหารนะต่อฝั่งพม่ารามันทั้งหมดทั้งสิ้นนะการลบราฆ่าฟันนะการแย่งชิงความได้เปรียบนะแย่งชิงดินแดนทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้นนะกรรมใดๆก็ตามนะที่ เกิดการประหัตประหารนะเกิดการประหารชีวิตกันนะในการตัดหัวทั้งหลายนะใน หมู่เหล่าทหาร พวกเดียวกันเองก็ตามนะไม่ว่าจะ ลักษณะโทษแบบหนึ่งแบบใดก็ตามนะจนกลายเป็นวิบากกรรมที่ตกค้างอยู่พื้นที่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะการใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายในการสะกด นะจิตญาณทั้งหลายนะให้อยู่กับสถานที่ให้อยู่กับสิ่งของทั้งหลายแล้วก็การใช้คาถาคมนะในศาสตราวุธทั้งหมดทั้งสิ้นการใช้กลศึกในการเอาชนะค้าคานศัตรูคู่อาฆาตนะด้วยการทำทรมานทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่มีต่อทุกๆฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำผู้ถูกกระทำหรือสั่งให้ กระทำก็ตามที ทุกวิบากทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมาด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตามนะเกี่ยวพันกันโดยความไม่เหมาะไม่ควรก็ตามในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง แล้วก็ ความพยาบาทอาฆาตแค้นความโกรธเกลียด ทั้งหมดทั้งสิ้นนะการจองเวรจองกรรมคำสาปแช่งที่เคยมีต่อกันและกันมาความผูกพยาบาททั้งหลายแล้วก็ สิ่งต่างๆทั้งหลายนะที่ยังคงเป็นวิบากกรรมตกค้างในพื้นที่นะก่อให้เกิดความยึดติดก่อให้เกิดความหลงวกวนก่อให้เกิดความอาลัยอาวรณ์นะความฮึกเหิมความลำพองนะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรม น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ที่พ่วงพันกันมาอย่างไม่เหมาะไม่ควรการเป็นความติดขัดข้องคาปิดกั้นความสว่างไสวและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย นะพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในการถวาย มหาสังฆทาน นะภัตตาหารทั้งหลาย ข้าวสารอาหารแห้งหยูกยาคีลานเภสัชทั้งหลายปัจจัยทั้งหลายที่ใช้ในการโปรดสัตว์ของหมู่เหล่าผู้โปรดองค์มหาบารมีทั้งหลาย พึงมีส่วนใน การถวายผ้าไตรจีวรพุทธรูปทั้งหลาย ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม พึงมีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสว ความสมุดเฉดเด็ดขาดอาถรรพ์ ทะลุทะลวงหลุดพ้นจากความยึดติด สว่างไสวไปพร้อมกับสัจธรรมและโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายนะพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โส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  ให้จิตญาณทั้งหลายนะได้ สละออกบวชนะ จากผ้าไตรจีวรทั้งหลายที่ถวาย ร่วมกันทั้งหมดนี้นะโดยทั่วกัน โส โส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 
กรรมเวรทั้งหลายนะที่ได้ สั่ง บั่นหัวบั่นศีรษะทั้งหลาย พวกเราทหารผู้ย่อหย่อนในหน้าที่ทั้งหลายนะน้อมขออโหสิกรรมนะ อย่างอโหสิ
อโหสิ
อโหสิ
อโหสิ อโหสิ
อโหสิ
โส โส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 